นี่มาเด้อมากินอัน มื้อนี้เฮ็ดแกง อ่าไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่ อ่าเห็ด ใส่ผัก ใส่บักอื้อใส่บักอ่าบวบเนาะใส่ผักขา แล้วก็ ใส่ผักอีตูนำนี่ เดี๋ยวใส่เบื้องหน้าตาเนาะของแกง อ่าเห็ดใส่ไข่มดแดงเนาะไข่มดแดงเขายั่วมาก ไข่มดแดง แซ่บๆเนาะจาก น้องเหลิมเอามาให้น้องเหลิมบ้านเล่าหุ่ง เดี๋ยวใส่เบื้องหน้าตา นี่ เป็นไดเป็นตาแซ่บวะ ไข่มดแดงมีแต่บ่แม่นไข่ผักเด้มีแต่ไข่เป่งๆเลย แกงไข่มดแดง ใส่เห็ดเนาะ ใส่เห็ดใส่บักอือใส่บักบวบ ใส่ผักขาใส่ผักอีตู มื้อนี้เจริญอาหารแท้ เดี๋ยวมีข้าวเหนียวเด้แต่ว่ามื้อนี้ก็หุงข้าว เป็น ข้าวกล้องผสมกับข้าวขาวเนาะ แล้วก็มีอันนี้นำ จี้ปลาหมึก จี้ปลาหมึกแล้วก็ ไข่เจียว กินกับอันนี้แหละ สดร้อนๆเลย สำหรับไข่มดแดงแล้วก็ เห็ดเนาะแล้วก็ผักยั่วๆมื้อนี้แกงเดี๋ยวพอดีเลย สดกินเล่นก็ได้ น้ำลายแตกแล้ว น้ำลายไหลแล้วอ้อยบ่ไหว บ่ไหวแล้วกินกินเลยกินเลยเนาะมา กินนำกัน นี่ละ มาทุกคนเฮ็ดแล้วว่างหัน สำหรับ แกงไข่มดแดงใส่เห็ดของเฮา เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันขึ้น มันมันคือสิล่ม ล่มบ่ บ่ล่มดอกเนาะ อืม เทิงทอดไข่มื้อนี้ มีทอดไข่นำ มีปิ้งปลาหมึกนำ ทอดไข่ปิ้งปลาหมึก ที่สำคัญนี่ล่ะนี่ล่ะแนวแซ่บนี่ แกงเห็ดนี่แหละแนวแซ่บนี่นี่ อุ้ย แตกซะเด้อ แล้วก็มีน้ำวิตามินซีของเขาเนาะ มีน้ำดื่มวิตามินซี กินกัน เสียเงินไปหลาย ในการไปเห็นน้องกิน ฮ้อนอยู่เด้เอาอยู่เด้คือฝนสิตกนี่ ชิมอันนี้ก่อนเลย ไข่มดแดงกับเอือ อืม ไข่มดแดงยั่ว แซ่บมื้อนี้ กินเล่นก็ได้ ลงตัว บ่เค็มบ่หยัง น้องเหลือมามาให้มื้อนี้ที่แกงหม้อบางใหญ่เลย อีกครึ่งนึงก็ใส่กล่อง ใส่กล่องไว้จากเวฟกินอุ่นกินมื้ออื่น อืม แกงไข่มดแดงของเฮามีหอด มีหอดหนวดปลาหมึกใส่หนวดปลาหมึกลงไปนำ หนวดปลาหมึกห่าง มาชิมไข่เจียว
นายไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอเพราะว่าเขากำลังอ่อนไหวนะ
ไข่เจียวมันนี่ก็ทอดแห้งดี
เราเราฉันคิดว่าเรา ควรทำให้เขารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ มีความรัก
เพราะว่า บ่ได้ใส่น้ำมันหลาย มันเลยแห้ง มาเด้อหกคน กินแกงไข่มดแดงใส่เห็ด อืม แกงไข่มดแดง ใส่ผัก แบบแบบบักลายเลยล่ะ ได้หมอบักไงมา เห็นลูกสาวไปแง่สิเนี่ยมันเปิดมันนั่นไล่สดแง่ไข่มดแดง เลยถามสื่อนางนะน้ำนาง
เดี๋ยวอะไรกัน ฉันพูดตอนไหนว่าไม่อยาก
แต่ว่านางกับบ่ได้เอามาขายไปนี่นางเอามาให้ฟรีเลย ถามซื้อแล้วก็ บ่ขาย เอามาให้ฟรีให้บักหลาย หายอยากเลย เหลิมน่ารักจริงๆเลย อืม อืม ปลาหมึก กรอบเลยปะ ปลาหมึกแห้งไม่ได้ทอดเด้อ เขาไมโครเวฟ ประมาณสามสิบวิเด้อ คันเอาปลาหมึกเขาไมโครเวฟโดนกันมันสิมันสิขมใหม่ไปเลย ก็อยู่กรอบ คันโดนก็นี่สิขมเลยเนี่ย อืมเอาออกพันสุ อืมบักเอือเปื่อย กินคักเด้อกินไข่มดแดงกับเห็ด แกงไข่มดแดงใส่เห็ด หาหน่อไม้บ่ได้ซื้อได้มื้อเนี่ย
ไหนๆก็พูดแล้ว พูดอะไร
จะกินแกงไข่มดแดงใส่
ประกาศ
หน่อไม้หวาน
พวกเรากันไปเยี่ยมต้องมีคนอยู่กับเขาตลอดนะ
เนาะ ที่แซ่บครับ
ไม่ขำนะจอช ฉันหา
อืม
หาใน Google มา
แกงหน่อไม้แกงอิหยังเสีย ข้าวปลาหมึกปลาหมึกแห้งใส่จังน้อยเนี่ยก็แซ่บเด้ ปลาหมึกบักเอือ อืม แซ่บ มามาทุกคนเร็ว เขามากินข้าวน้ำกัน ลิปมี่ไก่เหยียบโลก ศิริวัฒน์มาเด้อ กินแกงไข่มดแดงใส่เห็ด ไข่มดแดงโดยอภินันทนาการโดยน้องเหลิม อืม หวานหวานไข่มดแดง
ใจเลยอ่ะ ของคนนี้ฉันจริงจังตลอดเลยนะ
มัลลิกาศรีกุลา มัดกิน นะ ไข่มดแดงแตกปอๆอยู่ในปาก อืม แกงเด็ดแซ่บเด้อนี่กินเล่นก็ได้ คุณน่ะกดไลค์ก็มี อืม มามา พากันได้หยังกินเนาะ ก็ต้องฮ้อน กินผักขากันมึง ใส่ผักขาเข้าไปบักหลาย ผักขาอ่อนอ่อน
ตัวงี่เง่าดิ
อืม กินผักขากินผักอีตูน้ำก่อน ผักอีตูหรือแมงลัก อันเดียวกันเนาะ ธีรพัฒน์มาเด้อ
จอร์จงี่เง่าไม่ดี ถ้าเป็นแบบนี้แทน
เข้มข้นนี่หลีแกง
บ้าน เขากำลังรับมือกับเรื่องของอยู่ ในทางของเขาเองแล้วทำไมถึงจะให้ไอแซครู้ไม่ได้ว่าเพื่อนของเขาพยายามฆ่าตัวตาย
อืม
ที่เรามากันวันหยุดนี่เราไม่ได้มาสังสรรค์กันนะเรื่องเหมือนกัน ใช่ เออ แล้วเธอกับเบนเป็นไงบ้าง
แต่กี้เห็ดบ่เป็นดอก
ก็ดี
แกงเห็ดแกงหยังเห็ดบ่เป็นเห็ดกินแต่แนวผัดผัดทอด
แต่ฟังดูไม่ดีเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้น
ทีนี้เห็ดเป็นแล้ว
อืม
ตั้งแต่ยุคโควิดนี่ต้องเฮ็ดกินเอง
จะจำเดือนสิงหา
อยากแห้ง หาซื้อกินก็ยาก
แล้วเบนรู้ไหม
เลยจำเป็นต้องทำเองเนาะ
เอ๊ะ นายเป็นไงบ้าง อยากได้อะไรไหม เอาไหม
ไข่มดแดงกันเอาว่าเป็นกับบ่ได้เด้ เอายากเติบไปเด้ ถ้ามันสิกัดเฮาอีก
ไอ้แจ๊คโทรมา ฮัลโหลว่าไง
เธอสิหาได้เนาะ อุ้ย
หนุ่มสาวอย่างพวกเธอเนี่ยนะที่ จี พี เอส ไม่เป็น
ก็ไปหาง่ายๆเดียว
ไอ้แจ๊คใกล้ถึงเหลือทาง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันขับรถไปรับเขาเอง
อืม ต้องเติมเขา กินข้าวหมดจานแบบไง
ไปถึงนี่ไอ้แจ๊คทำมาก อาหารค่ำ หรือว่าท่าไหม
อืม
พี่ฉันหน่อย
แซ่บไหม ไม่ต้องมีการเบิ้ล ขอเบิ้ลอีกสักจาน อืมอิ่มแต่ว่า ยังแสบอยู่ เนี่ยคนสิอ้วนไปหนา อิ่มแล้วก็ยังกินได้อีก ปอบเขาสิง อืม ประโยชน์มาเด้อ ประโยชน์มากินไข่มดแดง แกงไข่มดแดง ลูกสาวบ้านเราหุง
แล้ว ทำแล้วมันสบายใจดี
นั่งเหลือมาม่าให้ เอาเอาแต่ไข่มดแดงเนี่ยมาให้ แต่ว่าแกงนี่แกงเห็ดเอง
ก็ ได้สักพักแล้วนะ ตั้งแต่ได้กลับมาสู่
แค่ประโยชน์
<laughs> มันคำแนะนำกับนาย
อืม
ฉันขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจ
อืม สดร้อน
จำเป็น ก็จริงนะ ไม่จริงอ๋อ
อืม
เฮ้ย ที่เคลียร์
ประโยชน์เห็ดน้ำลายแตกอืม
ดีจ้ะ เรื่องคุณก็เยอะเหมือนกันนะ
อืม มาเด้อ
เออ ขอฉันไปห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ อาหารค่ำก็
แกงสวยมันไงกินไก่เวลา
ใกล้จะพร้อมแล้วนะ
อืม
ไม่จริงค่ะ
สมใจอยากคัก ไข่มดแดง
อืมแค่เส้นพาสต้ากับซอสกระป๋องแค่นี้ฉันก็ทำของกิน
น้องเหลือมามาให้หลายมือ แต่ว่าก็
สตีเวนบอกว่า ไม่ช่วย
แช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซไปเลย มันกับว่าเสียเด้ ก็เป็นน้ำแข็ง น้ำแกงกับถิ่มลงไปเลยในหม้อ อืม หอย ยังติดมือ มันก็มืดอ่ะ เอา เป็นหยังก็มืดล่ะบัดนี้ ย่างหมึกดำเอาเออมาแล้ว มันดำปื้อๆอยู่
อืม
นี่ก็แซ่บ ปลาหมึก
ทำไม
อืม
ถ้าฉันอยากไปไหนโลกยุคไหน
เห็ดเข็มทองกับแกงแซ่บอยู่ดิ แม่ว่ามันบ่เห็ดบ่แม่นเห็ดป่าเนาะเห็ดเลี้ยงเอา ช่วงนี้เห็ดกับว่าท่านออก เห็ดธรรมชาติ ปานใดบัว น้องใหม่สิออกอีกเนาะอยากกินแกงน้องใหม่
ค่อนข้างน่าอายนะทำไม ที่เป็นเด็กฝึกงานที่ทำงานของเขาเนี่ยแต่เขาก็ให้ฉันจบหลักสูตรก่อนถึงจะเหลือนะโอ้ยยุ่ง มากเลยนะ นี่ได้มาสอง ขอบใจนะ
ใครรู้เนี่ย ให้พริกบ่หลายหรอก
เอาแบบนี้จริงๆก็ <laughs> บทนี้ทั้งหมดจะใช้กับการปรุง
ใช้พริกนิดนึง
ตามขั้นตอนนะ
จอบแล้วทำมืด
นั่นแหละที่ พยายามหรือว่าอย่างนั้นแหละมากตั้งท่าถ่ายหน้าปกหน่อย อย่าห้ามผล
อืม
เห็น
กินไข่ไข่เจียวแก่เผ็ดกัน ไข่เจียวกับไส้หอมแดง เจียวกับหอมแดง
ฉันชอบเรื่องนั้นดีมากเลย
ตอนนี้มา กินข้าวเท่าแกงไข่ ใส่หมูแดง ใส่ไข่หมูแดงเพราะมันใส่หมูแดง อุไรวันสีจูม แซ่บบ่บ่บ่แม่คะ แซ่บ อืม ลูกศิษย์แถวนี้เขาจะเอามาให้ เอาไข่มดแดงมาให้
อะไร
เลยไปหาผักมาแกงใส่
โทษทีนะฉันก็แค่อยากให้ลูกของเราได้ดูมีอะไรไหม
เรียกใครยังไง
เรานายเป็นคนทำโอเคไม่เอาหน้า ทำเป็นพูดแล้ว อะไร ของเรานะ
กินหมูกระทะแม่เอากินเลยลูก
ฉันแค่อยากรู้ว่า
กินเลยหมูกระทะ อืม
ก็ทำนองนั้น
มื้อนี้กำลังดื่มด่ำกับไข่มดแดง
ในปัจจุบันจอร์จอย่างน้อยคนเราก็ยังแชร์บ้าง
อืม เนี่ยใครยังไง
นายพูดบ้าอะไรเนี่ยจอร์จเราก็เพื่อนกันนะ
เหลืออีก เหลืออีกถ้วยหนึ่งผมเอาใส่ตู้เย็นแบบ
จำได้ไหม ตอนที่ฉันมาเยือนเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติกัน
สดกินหมดเลย นี่หอนแม่เป่ง
เธอบอกให้ฉันเต้นแล้วก็รู้สึกดีขึ้น แล้วฉันก็เต้น
แม่เป้งก็มี
บ้ามากๆชอบโดดที่เรือของ
โอเคเนาะ
เดี๋ยว
มืออิ่มค่ะแล้วกินข้าวสองจาน
ไอ้แจ็คเนี่ยนะไม่ขึ้น
อิ่มมาก
เท้าไฟ แล้วไอ้แจ็ค
เดี๋ยวจะไปล้างอุปกรณ์ก่อนล้างถ้วยล้างบ้วงล้างกระทะล้างหม้อ เนาะ โอเคไปแล้ว
ไม่หรอก
อ่า
จะตาย
อิ่มค่ะ อิ่มมากๆ